โอ้ยมาถึงบ้านสมสะอาดแล้วอะ บ้านพี่สุริยาอยู่ตรงไหนเนาะ ได้ยินข่าวว่าสวนแกอยู่แถวแถวนี้นี่แถวแถววัดนี่เอ้ใช่ไหมดูดูดูเราไปถามพี่อยู่ข้างหน้าสิ เราไปถามก็ดูซิว่ามันใช่ไหม พี่คะโทษนะคะ พี่รู้จักบ้านน้องสุริยาไหมคะน้องน้อยนะคะ อ๋ออันนี้สมสะอาดไหมคะพี่ หมู่ที่9ตำบลโพนครกใช่ไหมคะ โอเค อ่ะนำทางหนูหน่อย โอ้แถวนี้น่าอยู่เนาะร่มรื่นจังเลยอ่ะ ต้นข้าวกำลังโตเลย
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
ถึงแล้วบ้านน้องสุริยาค่ะพี่สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับการนำทาง
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
น้อย พัฒนากรมาหาน้องป้อมมาหาเนี่ย
เพียงครั้งหนึ่ง
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่น้องสุริยาไหม
ใช่ค่ะ
น้อย
ไปจังใดมาจังไหน
โอ้ยสิมาขอพักเนี่ยขอบอกขอบอกไปตามพอดีพอพัฒนากรเพิ่นวนรถน้ำหากันเลยพามานี่แหละ ขอบอกคุณเลยเด้อ
จ้า อันนี้บักฮุ่งก็ไปหาเลยว่าอยากได้หน่วยสุกหน่วยดิบก็หาเอา บักพริกก็มีอยู่ทั้งใต้ต้นบักฮุ่งมาไปกินหลายคนบ่
หลายคนอยู่แล้ว
หลายคนก็มาเอา นี่แล้วบักฮุ่งตำส้มเนี่ย โอ้ เนี่ยว่าฝนมันตกมันก็เลยต้นเอ็นเอ็นต้องหาแนวมาค้ำไว้มันหนักลูกมัน
หน่วยใหญ่ๆตามหลายคน
โอ้ยลูกใหญ่มากเลย
เอาเนี่ยกำลังเฮิม
โอ้ยใหญ่มากเลยโอ้มะละกอใหญ่มากค่ะ น้องน้อยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาจะเรียกว่าแหนแดงค่ะ ซึ่งแบบแหนแดงเนี่ยคือถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเราจะเอาไปประมาณถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงแค่นี้เนาะประมาณ1 อาทิตย์มันจะขยายเป็นบ่อซึ่งเราก็บอกว่าเอาพวกเนี้ยไปให้สัตว์กินก็ได้ แล้วก็ไปตากแห้งผสมเป็นปุ๋ยในการ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
อ๋อแต่ พี่ป้อมมาช้าไป 2 วัน
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ่อเลี้ยงกบค่ะ
หัวใจพี่แทบ พ้
เราก็แบบว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะแต่ว่าเมื่อ2-3วันที่แล้วเนี่ยเราจับไปปล่อยที่โคกหนองนาเพราะว่าให้ คืนระบบนิเวศให้พื้นที่ตรงนั้น
กว่า ใจพี่จมแทบพัดสุธาดวง
การวางผังของการปลูกผักที่นี่อะค่ะหนูจะทำเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าหลุมพอเพียงเนาะหลุมพอเพียงก็คือในมุมนึงเนี่ยก็จะประมาณ2 คูณ 4หรือ3 คูณ 4เมตรก็แล้วแต่ซึ่งในนั้นเราจะปลูกต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้กับ
อันนี้อะไรอะน้อย
อ๋อนี่คือธนาคารน้ำใต้ดินเนาะที่เขาบอกว่าธนาคารใต้ดินระบบปิดเพราะว่าเราทำเพื่อที่จะคือเราถมที่สูงขึ้นถ้าเราไม่เก็บน้ำไว้เนี่ยพอฝนตกลง ปุ๋ยที่ใช้ที่นี่อะค่ะก็จะเป็นปุ๋ยหมักซึ่งปุ๋ยหมักถามว่าเราได้จากอะไรเราได้จากขี้เป็ดเมื่อกี้ที่เราเลี้ยงแล้วสองก็คือว่าเรา
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
เป็นบ้านเป็ดของ
บ้านเป็ด
บน
เรา
นะคะบ้านเป็ด
นภา
บ้านเป็ดนะคะไปดูกัน
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
นะคะมีอะไร
คนห้ามก็อยู่
ถึง
บ้านเป็ดนะคะ
บ้านเป็ด
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ก็จะมีเป็ดที่เป็นเป็ดไข่แล้วก็เป็ดเทศที่เพิ่งฟักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
หัวใจพี่แทบตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่
จะมีห่านที่กำลังกกไข่อยู่
นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
พี่ป้อมมาไม่ทันของ
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
นี่ค่ะพี่ป้อมมาดูโรงเห็ดของเราเพื่อสุขภาพ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
โอ้เห็ดอะไรอ่ะ
เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยเพิ่งกำลังออกดอกกำลังตอนเย็นเนี่ยน่าจะได้เก็บละพี่ป้อมจะได้ชิมเห็ดหวานๆกินเห็ดหอมๆรับรองได้ว่าจะติดใจ
นางฟ้าภูฐานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันต่าง ต้องขอขอบคุณน้องน้อยมากเลยนะคะที่ได้พา ทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนมาเยี่ยมชมสวนนะคะ เนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพี่นะคะทั้งสองท่านที่นำทางเรามาจนมาเจอสวนที่ครบวงจรทุกอย่างเลยนะคะไปวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะลากันไปนะคะแล้วมารอดูคลิปหน้าว่าจะมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นยังไงนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ